ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากวีกวีกวีก็ได้กวีก็ได้ภาษาคนก็หมายถึงนักแต่งบทกลอน นักแต่งบทกลอน ถ้าเป็นภาษาธรรมต้องเป็นกวีที่รู้ธรรมะและบรรยายออกมาเป็นบทกลอน ถ้าว่าเป็นกวีในภาษาคนแล้วมันพูดออกมาเป็นกลอนก็เรียกว่ากวีก็ได้ เพลงเกี่ยวข้าวเพลงเฮเรือเพลงอะไรก็ได้ แต่งออกมาได้ก็เรียกว่าเป็นกวีกวีในภาษาคน ถ้ากวีในภาษาธรรมต้องรู้ธรรมะแล้วออกมาเป็นบทกลอนอันลึกซึ้งอันสูงสุดนี่เรียกว่ากวีอันแท้จริง ในทางธรรมะถือกันอย่างนั้น กวีต้องรู้จักธรรมะด้วยแล้วก็พูดออกมาเป็นบทกลอนด้วย บทกลอนนี่มันมีประโยชน์คือจำง่ายจำง่ายถ้าไม่เป็นบทกลอนมันจำยากมันลืมง่าย ถ้าทำเป็นบทกลอนแล้วมันลืมยากแล้วมันยังไพเราะมันชักชวนมันชี้ชวนได้ง่ายกว่าที่ไม่เป็นบทกลอน กวีภาษาคนให้เป็นบทกลอนมาด้วยกิเลสก็ได้ แต่ถ้ากวีภาษาธรรมต้องมาจากสติปัญญาธรรมะที่เข้าถึงธรรมะอันแท้จริงจึงจะเรียกว่ากวี ทีนี้กสิกสิ แปลว่า ทำนา กสิกสิทำงานด้วยเครื่องไถ กสิแปลว่าการไถเครื่องไถ กสิกรรม ภาษาคนก็ทำการเพาะปลูกทำไร่ทำนาปลูกต้นไม้ต้นไร่ ได้ผลของมันเอาไปขายเอาไปกิน ถ้ากสิในภาษาธรรม ต้องทำนาให้เป็นผลออกมาเป็นอมตะเป็นอมตะคือเป็นนิพพาน มีผลเป็นอมตะในทางวิญญาณ อันนี้อมตะเป็นผล มีธรรมะหลายอย่างครบถ้วน แล้วก็ทำนา ผลออกมาเป็นอมตะเป็นนิพพานภาษาคน ทำนาออกมาเป็นผลกินได้ขายได้ ภาษาธรรมออกมาเป็นความดับทุกข์ในทางจิตในทางวิญญาณนี่เรียกว่ากสิ กสิกรรมในทางธรรมะ รู้จักทำกสิกรรมในทางธรรมะกันบ้างอย่ารู้จักแต่เพียงทำกสิกรรมในทางภาษาคน แต่อย่างเดียวเลย อ้าวที่นี่มาถึงคำว่ากังขากังขาความสงสัย คนก็สงสัยไอ้เรื่องที่จะได้ เรื่องที่จะได้จะได้มาอย่างไร จะทำอย่างไรจึงจะได้ความสงสัยในภาษาคนมันมีอยู่เพียงเท่านี้ ถ้าความสงสัยในภาษาธรรมมันไปไกลกว่านั้นมันเกี่ยวกับอัตตาตัวตนอัตตาตัวตน ตนคืออะไร ตนจะเป็นอย่างไรอดีตจะเป็นอย่างไรอนาคตจะเป็นอย่างไร มันมีความสงสัยลึกซึ้งไปกว่า ภาษาคนที่สงสัยแต่เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องทำมาหากิน นั่นจะ ในภาษาธรรมมันสงสัยเลยไปกว่านั้นไกลไปกว่านั้นเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนที่สุดมันจึงเอามาสงสัย เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องอะไรต่างๆก็เป็นที่ตั้งแห่งความสงสัย มีความสงสัยว่าตนจะปลอดภัยหรือไม่ตายแล้วจะไปเกิดหรือไม่จะไม่เกิดหรือไม่จะเกิดด้วยอะไรจะไม่เกิดด้วยอะไร เป็นเรื่องกังขาในภาษาธรรม แต่อย่างไรก็ดีถ้ายังมีกังขาอยู่แล้วก็มีความทุกข์ทั้งนั้นแหละในภาษาคนก็ดีภาษาธรรมก็ดี ความสงสัยมันมันไม่ให้สงบใจมันก็เป็นทุกข์ ไม่มีความสงสัยก็คือความสงบถึงที่สุดแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ เป็นลักษณะอันหนึ่งของพระอรหันต์ พระอรหันต์เป็นผู้ไม่มีความสงสัยเพราะว่าท่านไม่ต้องการอะไร ถ้ายังต้องการอะไรอยู่จะมีต้องมีความสงสัยอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอไป ต้องการอยู่ก็สงสัยเรื่องการอยู่ เกี่ยวกับความตายก็สงสัยเรื่องความตาย จะตายหรือจะไม่ตายจะตายไปเกิดเป็นอะไรจะได้ดีขึ้นไปหรือจะเลวลงนี่มันก็มีความสงสัย ทีนี้กังวล คำว่ากังวลกังวลคนก็มีกังวล นี่ก็คือความห่วงใยในสิ่งที่ผูกพันกัน ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติห่วง อนาคตห่วงอะไรก็ห่วง ไปตามเรื่องของคำว่ากังวล ถ้าภาษาธรรมมันละเอียดกว่านั้นมันกังวลเรื่องอัตตาเรื่องตัวตน ความยึดมั่นถือมั่นมันปักแน่นอยู่ที่คำว่าตัวตนหรือของตน ความวิตกกังวลมันก็เป็นเรื่องตัวตนหรือเป็นเรื่องของตน มากกว่าที่จะเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติวัวควายไร่นาข้าวของเงินทองอย่างนี้ ความกังวลในภาษา ธรรมนั้นลึกซึ้งละเอียดอ่อนบีบบังคับ จิตใจอย่างรุนแรง หมดกังวลก็เป็นพระอรหันต์ กังวลในภาษาคนนี่เป็นเรื่องเด็กๆเล่นหมดกังวลนี่ก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ มันยังไปกังวลในเรื่องลึกซึ้งคือเรื่องตัวตนเรื่องอัตตา เรื่องอัตตนิยาคือเรื่องตัวตนหรือเรื่องของตน หมดความกังวลก็เป็นพระอรหันต์ ความกังวลนี่มันมาจากความไม่รู้ว่า ไม่ควรจะกังวล ไม่ควรไม่มีความรู้ว่ามันเป็นเช่นนั่นเองไม่มีความรู้ว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเช่นนั่นเอง มันกังวลจะให้ได้ถ้าได้มาแล้วมันยังกังวลว่าจะเสียไปคิดดู มันโง่เท่าไร เมื่อยังไม่ได้ก็กังวลใจจะขาดได้มาแล้วก็กังวลใจจะขาดอยู่นั่นแหละ ความกังวล มันเป็นเครื่อง ทรมานจิต หมดจะได้ก็เป็นความดี อ่าที่นี่หมายความว่ากันดารกันดารกันตาระกันดาร หนทางกันดาร ภาษาคนเราหมายถึงลำบาก ลำบากด้วยประการต่างๆแต่คำคำนี้ คำว่ากันดารนี่มันว่ามันมันหมายเฉพาะลำบากด้วยน้ำกั้งแปลว่าน้ำตาระแปลว่าลำบากกันตาระ กันดารแปลว่าลำบากด้วยน้ำ น้ำในที่นี้คือวัฏฏะสงสาร ความเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ในมหาสมุทรแห่งกองทุกข์ ลำบากในการที่ต้องเวียนว่ายไปในวัฏฏะสงสารซึ่งเปรียบเสมือนน้ำ หรือเหมือนมาทะเลเหมือนมหาสมุทรนั่นเรียกกันดาร ในกันดารที่ทางภาษาธรรมนั้นมีความหมายมากและกันดารจริงๆกันดารเหลือประมาณ กว่าที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลออกไปได้ ส่วนกันดารในภาษา คนนี่ไม่เป็นไร ทำสะพานก็ได้ขี่เรือไปก็ได้ลุยไปก็ยังได้ กันดารอะไรกันนักหนา ที่คำว่ากัปกัปปะหรือกัลปะกัปปะ ในภาษาคนนี่ อธิบายกันว่าน่ากลัวแหละกัปปะเนี่ยไม่รู้ว่านานเท่าไรนานแสนจะนาน อย่างอย่างอย่างเปรียบด้วยอุปมาว่าภูเขาใหญ่ ลูกหนึ่งถึงปีเทวดาเอาผ้ามาปัดทีหนึ่ง ถึงปีเอาผ้ามาปัดทีหนึ่ง จนภูเขานั้นเหี้ยนหมดไปไม่มีเหลือเนี่ยนานเรียกว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งนี่เปรียบกันอย่างนี้เรียกว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งกว่าจะนิพพานก็หลายกัป หมดหวัง แต่ว่ากัปกัปในภาษาธรรมนั่นน่ะมันก็หมายถึงไอ้ ชั่วระยะหนึ่งกำหนดอายุของสิ่งนั้นๆจนถึงการประสบความสำเร็จการตั้งหน้าทำไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเรียกว่ากัปหนึ่ง นั่นก็เป็นเรื่องเรื่องไปไม่เหมือนกันทุกเรื่อง เป็นเรื่องของอายุไข มากกว่า เช่นคนกัปหนึ่ง มีชีวิตอยู่กัปหนึ่งก็คือสัก ร้อยยี่สิบปีสมัยโบราณเดี๋ยวนี้ก็สักร้อยปี หรือว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมีอายุเพียงห้าสิบปีสุนัขตัวหนึ่งก็มีอายุเพียงสิบปีอย่างนี้ ชั่วระยะหนึ่งเท่าเท่านั้นเรียกว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งคือกัปแห่งอายุ อย่างพระพุทธพระพุทธเจ้าถ้าได้รับคำอาราธนาจากพระอานนท์ก็จะทรงพระชนมายุอยู่กัปหนึ่งก็คงจะร้อยยี่สิบปี เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอาราธนากันก็นิพพานเสียในระหว่างอายุเพียงแปดสิบปีอย่างนี้เป็นต้น คำว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งนั่นก็คือว่าสำเร็จประโยชน์ ครั้งหนึ่งชุดหนึ่งยุคหนึ่งอะไรก็ตามใจ มันมีเครื่องกำหนดความสำเร็จนั่นแหละว่าเป็นจุดสุดท้ายเรียกว่ากัปหนึ่งเราก็มี กัป กัปกันทั้งนั้นแหละ การงานก็มีกัปอายุก็มีกัป อะไรก็มีกัปคือจุดแห่งความสำเร็จในอันสุดท้าย จงรีบทำรีบทำหน้าที่ของตนให้ประสบความสำเร็จเสีย ในกัปนั่นนั่นไม่เช่นนั้นมันจะไม่ได้ทำ มันจะพ้น โอกาส คำว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งระยะหนึ่งที่มีกำหนดไว้สำหรับเรื่องอะไรเป็นเรื่องเรื่องไป ให้ทำให้สำเร็จประโยชน์เสียในระยะแห่งกัปหนึ่งนั้น อย่าถือตามภาษาคนธรรมดาที่ว่านานไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรเลยไม่มีประโยชน์อะไร ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความภาคเพียรพยายาม จงถือเอาประโยชน์ในภาษาธรรมว่ามันมีจำกัดระยะชั่วคราวว่าจะต้องทำให้สำเร็จในระยะกาลเท่านั้น เรือทำนาห้าเดือนหกเดือนมันก็มีระยะกัปหนึ่งสำหรับการทำนาสำหรับต้นข้าว ที่มันจะงอกแล้วมันจะออกรวงแล้วมันจะสุกแล้วมันจะเกี่ยวได้นี่กัปหนึ่งกัปหนึ่ง ของต้นข้าวก็ทำให้สำเร็จเสียในระยะกัปหนึ่งของการปลูกต้นข้าว ระยะหนึ่งระยะหนึ่งของความสำเร็จอย่างหนึ่งหนึ่งเรียกว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่งขอให้ทุกคนรู้จัก ใช้ประโยชน์ของคำว่ากัป